เลีย ที่นี่สวยงามมาก การขายของที่นี่โรแมนติกมากสะพานนี้เป็นสะพานคงคงเหิงใช่ไหม
อ๋อใช่
เขียนใช่ไหม
ใช่เขียนเขียน
เขียนอ่าเท่าไหร่คะหนึ่ง
เท่าไหร่วะ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอ่าโอเคค่ะหนึ่ง
หนึ่งอัน
อ่าฉันฉันไม่เป็นฉันฉันไม่เป็นเขียนไทยอ่ะ
เขียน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 
คุณสามารถช่วยฉันเขียนไทยใช่ไหม
เขียนไทย
โอเค เขียน ฉันไม่เป็นเขียนไทย ขอคุณใช่ไหม
ขอพร
ขอคุณ
ผู้ขอให้
อ่าเต้าหู้เต้าหู้ขอให้
ทุกคน
อ่าทุกคนคนมี คนมี
สุขภาพ
สุขภาพ
แข็งแรง
แข็งแรง
และ
และ
พบพบเจอ
เจอ
แต่สิ่งดี
แต่สิ่งดีๆเขียนไทยยาก
ๆมากยาก
เขียนไทยยากมากใช่ไหม ยี่สิบห้าใช่ไหม สิบ